สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูตัว ธาตุรองธาตุเสริมของผมนะครับ ที่ฉีดไปทุเรียนนะครับ ผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ สูตรนี้นะครับ ผมใช้แล้วดีนะครับ ผมยอดยาวนะครับ ใบเขียว ยืดยาวมากนะครับ แล้วก็ใบใหญ่นะครับ สวยงามนะครับ ทันตาเห็นเลยนะครับ ก็ฉีดวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ อ่า เปลี่ยนแปลงแน่นอนแน่นอนนะครับ ผมสำหรับสูตรนี้ที่ผมใช้นะครับ ตัวแรกนะครับ ผมก็ตัวนี้ครับเทอร่าซิงค์นะครับ ผมเป็นธาตุสังกะสีนะครับ ผมธาตุรองนะครับ เปอร์เซ็นต์ของสังกะสีอยู่ที่ เก้าจุดหกห้า นะครับ ตรงนี้นะครับ การใช้ก็ใช้ตาม ข้างขวดที่เขาระบุไว้นะครับ ผมตรงนี้เขาจะบอกว่า ยี่สิบซีซีนะครับ แต่ว่า ของผมก็อาจจะใช้มากกว่านั้น เพราะว่าตอนนี้ทุเรียนผมขาดธาตุสังกะสีอยู่นะครับ แล้วก็ตัวที่สองก็เป็นกรีเน่นะครับ ผมเป็นปุ๋ยธาตุรอง ธาตุอาหารเสริมเหมือนกันนะครับ ผมกรีเน่สูตรหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัวที่สามก็เป็นสาหร่ายทะเลเข้มข้นปลานิลทองนะครับ ผมเร่งเร่งใบนะครับเร่งยอดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นริเบลพัทนะครับ ผมธาตุรองธาตุเสริมเหมือนกันนะครับ ผม ตัวนี้จะมีแมกนีเซียมค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ ก็คืออยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นก็มีธาตุ ธาตุเหล็กธาตุแมงกานีสทองแดงสังกะสีโบรอนลดหย่อนตามมานะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับผม หัวเชื้อปลานิลทองนะครับ อะมิโนพาวเวอร์นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับผมสามจับไข่เอ้ย สารจับใจ สารจับใบเออใช่ผิดพูดผิดนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้นะครับผมเมกา เมกาแคลนะครับ เป็นแคลเซียมนะครับ แคลเซียม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นธาตุรองนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมใช้หมดไปหนึ่งกระปุกแล้วครับ ก็ตอนนี้นานๆผมใช้ทีนะครับไม่ได้ใช้ทุกๆครั้งไปนะครับ สี่ห้าฉีดสี่ห้ารอบก็ใช้ไปครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ่า ทุกอย่างตรงนี้นะครับผมหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับตรงนี้ผมซื้อที่ Lazada หรือ Shopee นี่แหละน่าจะประมาณ สามร้อย สี่ร้อย นะครับแล้วก็กรีเน่สูตรหนึ่งนะครับก็อยู่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย นะครับจำไม่ได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม ไอ หัวเชื้อปลานิลทองนะครับซองละ หกสิบหรือหกสิบห้านี่แหละผมไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ซื้อใกล้บ้านนะครับพอดีมันมีร้านขายปุ๋ยปลานิลทองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสาหร่ายทะเลเข้มข้นปลานิลปลานิลทองนะครับ อยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับลิตรหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับซื้อมานานแล้วนะครับ ธาตุรองธาตุเสริมนะครับผมริบเบลริบเบลพัดนะครับอยู่ที่น่าจะประมาณ สองสามร้อยประมาณนี้เลยครับผมจำไม่ได้นะต้องไปดูว่าปัจจุบันตอนนี้มันราคาเท่าไหร่ซื้อมาเป็นปีแล้วครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ซื้อพอดี พอดีเขาแถมมานะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมี อันนี้กรีนเน่นะครับมันจะมีขวดให้นะครับผม ก็ดูนะครับมันจะมีระบุไว้ในในข้างฝาตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ตามนี้เลยนะครับตามข้าง ข้างฉลากนะครับ อันนี้นะครับเทอราซิงค์นะครับธาตุสังกะสีนะครับ ผมใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าซีซีนะครับผมแล้วก็ถังที่ผมใช้ฉีดก็คือสิบหกลิตรนะครับ เทลงไปเลยนะครับผม ยังไงล่ะอ่าพอมาเฮ้ยเฮ้ย อันนี้กรีนเน่สูตรหนึ่งนะครับผมใช้อยู่ประมาณยี่สิบซีซีนะครับกับถังสิบหกลิตร มันจะเป็นน้ำดำๆครับเหมือนกับอ่า ฮิวมิกนะครับ เทลงไปเลยนะครับ อันนี้สาหร่ายทะเลเข้มข้นนะครับใส่ประมาณสิบห้านะครับสิบห้าซีซีนะครับ ลืมบอกท่านผู้ชมนะครับใส่ไปแล้วก็คนนะครับ เอาน้ำใส่ ใส่ไปนิดนึงนะครับ ก็ใส่ทีละอย่างแล้วก็คนครับ เปิดปั๊มเลยนะครับ นี่ นี่ครับคนแบบนี้ครับ ปั๊มฉีดเลยครับ โอเค อันนี้ลิปเบลพัดนะครับผม ใส่ไปสองช้อนนะครับช้อนละห้ากรัม เอ่อ แล้วก็อันสุดอันสุดท้ายก็ใส่หัวเชื้อนะครับหัวเชื้อก็โรยไปในนี้เลยนะครับ โรยพอประมาณนะครับ คือซองหนึ่งผมกะกะว่าจะใช้ประมาณสัก หกเจ็ดครั้งนะครับ โอเคครับผม ก็ สุดท้ายนะครับผม ก็คือตัวนี้ครับ สารเออลืม ลืมคนครับ คนก็ใช้ปั๊มคนเลยนะครับ <laughs> สุดท้ายครับสารจับใบนะครับผม ข้างขวดเขาบอกว่าอ่าสิบถึงยี่สิบซีซีนะครับแต่ว่าผมจะไม่ใช้เยอะ ผมก็จะกะเอานะครับผม ก็นับอยู่ประมาณ สิบวินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเคครับ <laughs> ไม่ใช่สิบวิแล้วครับเนี่ย คนครับ โอเคครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ผมก็จะแช่ไว้ครับ พรุ่งนี้เช้าผมจะไปฉีด เพราะว่า ถ้าทำพรุ่งนี้เช้ามันจะไม่ทันนะครับท่านผู้ชม คือเดี๋ยวแสงพระอาทิตย์จะขึ้นก่อนนะครับ ต้องทำตั้งแต่วันนี้คืนนี้นะครับ แล้วก็ไปฉีดพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ